สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะฮะ วันนี้ผมไม่มีอะไรมากฮะ นี่ ผมจะมา unbox เปิดกล่อง rmx D VIP ฮะ อยากรู้ไหมครับว่า สองหมื่นสี่พัน บาท มันเจ๋งแค่ไหนครับ เดี๋ยวจ้องเชิญมาดูที่ของเราเลย ผมจะเปิดให้ดูใหม่เลยนะครับ ก็คือเห็นไปพร้อมกันก็คือยังไม่เคยแกะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราว เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวว่าเออในเนี้ยมันได้อะไรไปบ้าง แล้วก็น่าซื้อแค่ไหนนะครับ นี่เลยครับ เมื่อเราเปิดมานะฮะกับ rmx D VIP เราก็จะได้อ่าผมบอกนิดนึงนะฮะนี่เป็นเวอร์ชัน โฟร์ ดับเบิลยู ดี หรือว่าเป็นเวอร์ชันขับสี่นะฮะที่สามารถแปลงเป็นขับสองได้นะ สิ่งแรกที่เราจะได้รับครับ นี่เลยครับ manual คู่มือนะฮะพร้อมสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ใสนะฮะจะบรรจุไปด้วยรุ่น rmx นะฮะที่ตัว X จะมีหลายเวอร์ชันมาก รวมไปถึงการ พี อาร์ ของเว็บไซต์ mst นะแล้วก็สติกเกอร์ mst ทั้งหมดเป็นคุณภาพสูงนะฮะเราจะสังเกตที่ลายเส้นชัดมากทำให้คุณได้ดื่มด่ำนะฮะกับ rmx ครับ ต่อมา อันนี้เป็นชุด kit อ่าหมายถึงว่า kit ชุด kit ที่ประกอบแล้วนะ มันก็จะมีบางส่วนที่ยังไม่ได้set up เข้าไปนะ ไม่ว่าจะเป็นขาตั้ง servo นะฮะ แล้วก็ชันคันชัก servo รวมไปถึงเสา hose ต่างๆนะ hood ต่างๆนะ แล้วก็grip lock bar ต่างๆ แล้วก็แถมคู่มือ set up แบบง่าย ต่อมาครับ ล้อครับ ล้อที่ได้รับนะ ผมค่อนข้างที่จะบอกว่าเป็นลายทั่วไปนะ เพราะว่าปกติ mst เขาจะแถมลายที่ค่อนข้างที่จะ Advanced หรือ Performance สวยมาก แล้วก็ยางจะเป็นยาง flat หรือหน้าเรียบนะฮะ ทั้ง สี่ วงนะฮะ นั่นก็คือเป็น standard มาก ๆ เพราะว่านี่เป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะฮะ แล้วก็เป็นไซส์ ยี่สิบ นะฮะ หรือว่าไซส์ สองจุดศูนย์ นะฮะ ก็ standard size นะฮะ ขาดไม่ได้ครับโช้คอัพอลูมิเนียมฮะ เป็นสีม่วงนะฮะ ซีรีส์แรกที่เปิดตัวออกมาเป็นสีม่วงนะฮะ แล้วก็เอ่อจะมีโช้คอัพ oil นะฮะ แล้วก็setup นะฮะ โอเค ที่อยากเห็น การรัดสายของกล่องบล็อกตัวนี้นะ จะค่อนข้างทำให้แน่นหนา ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลสั่งซื้อที่ไหน ก็ยัง safe นะฮะ ผมจะต้องขอเล่าอย่าง ทั่วไปก่อนว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ถ้าทางเกตที่เราเห็นนะจะเป็นแชสซีสี Kevlar สีดำนะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะลาย Kevlar นะฮะ ความหนาโดยประมาณผมยังไม่วัดแล้วกันนะฮะ น่าจะประมาณ สาม มิลหรือ สองจุดแปด มิลนะครับ ส่วน Tower Choke นะจะมีความหนาพิเศษนะอยู่ที่ สี่ถึงห้า มิลนะครับ น่าจะ ห้า มิลครับ เพื่อ เพื่อทนต่อแรงท้านต่างๆนะฮะ แล้วก็จะได้ เวลาโช้คอัพทำงานจะได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวขับหลังนะฮะ เราก็จะมีตัวขับหลังอยู่บ่อยๆนะฮะ แล้วก็ มีลักษณะที่ มีอ่าเขาเรียกว่า จะชุดลอกหลังนะฮะ แล้วก็พูเล่พีเนียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ชุดหลังขับหลังนะฮะเราสังเกตดูนะฮะเป็นระบบสายพานนะฮะสองเส้นนะฮะก็คือโยงจากหลัง มาที่ center นะฮะ center อยู่ในโซนหลังนะฮะแล้วก็ไปข้างหน้านะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะจะเป็นอลูมิเนียมเต็มนะฮะ full option นะฮะยกเว้นชุดปีกนกนะฮะ หน้าหลังนะฮะทั้งบนทั้งล่างนะฮะ มีชุดบอล one way อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ชุดชักเลี้ยวนะฮะ ก็จะมีชุดชักเลี้ยวที่จะเป็นแบบ บาร์นะฮะหรือว่าในในวงการของ อาร์ ซี เรียกว่า slide rack นะฮะ rack ก็คือคล้ายๆเป็นเป็นเป็นแท่นนะฮะที่วาง นะแต่สำหรับผมเรียกง่ายๆว่ามันเป็นบาร์นะฮะก็ทำให้มัน smooth แล้วก็ใช้พื้นที่ที่แคบนะฮะทำให้เรามีระยะตรงกลางมากขึ้นนะครับ ก็จะเหมาะสมมาก แล้วก็การดีไซน์ของชุดชักเลี้ยวยังคงคอนเซปต์ตัว เอ่อเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นดีไซน์รุ่นใหม่ก็คือมีส่วนผสมของอลูมิเนียม บวกกับ Kevlar นะฮะก็จะเป็นคันชักนะฮะแล้วที่ข้อดีนะของ slide rack ตรงนี้นะฮะมันทำให้ ชุดที่จะชักเลี้ยวนะฮะหรือว่าตัวชักเลี้ยวเนี่ยตรงเนี้ยไม่ต้องยาวจนมาถึงใกล้ๆล้อนะฮะ มันก็จะทำให้การทำงานค่อนข้างที่จะมีระยะมากขึ้นนะครับ ในส่วนต่อมาที่ผมสังเกตว่าเอ๊ะเราซื้อไปแล้วเนี่ย มันจะน่าสนใจแค่ไหนนะแล้วก็ work ไหม ต้องทำอะไรบ้างนะฮะในส่วนต่อมาก็จะพูดถึงตรงนี้นะฮะ คือผมต้องต้องบอกว่าที่ผมสังเกตเห็นแล้วก็น่า จะต้องเป็นห่วงก็มีอยู่หนึ่งจุดนะฮะซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าการออกแบบทั้งหมดนะฮะที่ผมสังเกตเห็นว่าก็โอเคมากแต่มันจะมีจุดหนึ่งที่ถ้าเป็นมือใหม่ก็อาจจะห่วงนิดนึงหรือว่าถ้าเป็น professional อาจจะต้องโฟกัสตรงนี้ด้วยนะฮะนั่นคือเรื่องนี้ครับ ถ้าเราสังเกตเห็นว่าด้านหลังที่มันเป็นตัว spur ทำงานกับจริงๆจะมีมอเตอร์ตรงนี้นะครับ มันมีระยะ circle ระยะ space เนี่ย น้อยเกินนะครับ หนึ่งมิล นั่นหมายถึงว่าระยะ หนึ่ง มิลอยู่ข้างยังไม่ใช่ center นะฮะถ้าผมผลักขึ้นมาเห็นไหมครับ เหลือ ศูนย์จุดกว่ามิล ถ้าผมใส่ล้อแล้วมีการปรับ toe in toe out หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะรวมไปถึงการสั่นสะเทือน ดูครับ มันจะขูดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราวิธีแก้นะฮะ สิ่งแรกเลยถ้าเราจะป้องกันตรงนี้นะเราต้องย้ายจุดยึดซึ่งผมยังไม่ดูว่ามันจะย้ายไปจุดไหนนะครับ สองนะครับ คุณต้องปรับตัวนี้มาอยู่ที่ แปดสิบแปด ฟันเฟืองเนี่ยต้องลดลงนิดนึงครับ เพื่อระยะที่ปลอดภัยขึ้นนะครับ แล้วก็อื่นๆผมยังไม่แน่ใจว่ามันปรับได้แค่ไหนนะฮะแต่ทั้งหมดนี้ผมเชื่อว่า แม่งโคตรมันอ่ะเข้าใจปะ แล้วเจอกันครับ